เป็นเคล็ดลับ ห้า ข้อที่จะช่วยให้คุณหยุดกดเลื่อนนาฬิกาปลุก ขั้นที่หนึ่งก็คือคุณจะต้องตั้งเป้าหมายก่อนนอน สิ่งที่เราจะต้องคิดในตอนเช้าก็คือสิ่งที่เราคิดก่อนนอน เพราะฉะนั้นจงคิดถึงสิ่งดีๆที่ต้องทำก่อนนอน เพื่อที่เช้าวันถัดไปจะได้ลงมือทำได้เลย ขั้นตอนที่สอง วางนาฬิกาปลุกหรือโทรศัพท์ที่ใช้ปลุกไว้ไกลๆตัว การวางนาฬิกาปลุกหรือโทรศัพท์ที่ใช้ปลุกไว้ให้พ้นมือ จะบังคับให้เราลุกจากที่นอนได้โดยอัตโนมัติ เพื่อที่จะไปปิดมันนั่นเอง แต่อย่ากลับมานอนต่อก็พอ ขั้นตอนที่สามคือการแปรงฟัน ลุกเดินไปที่ห้องน้ำซะ แล้วเราจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา ขั้นตอนที่สี่ ดื่มน้ำเต็มแก้ว สักหนึ่งแก้ว หลังจากนอน หกถึงแปด ชั่วโมงติดกัน โดยที่ร่างกายไม่ได้รับน้ำเลย จะทำให้ร่างกายของเรากระหายน้ำมาก ผลที่ตามมาก็คือเราจะรู้สึกอ่อนล้า จงดื่มน้ำเพื่อเติมเต็มความชุ่มชื่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขั้นตอนที่ห้า การอาบน้ำหรือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นกิจกรรมยามเช้าที่ทำได้ง่าย แล้วหลังจากนี้เราก็จะรู้สึกตื่นได้โดยอัตโนมัติ หก แบบฝึกหัดที่ได้รับการการันตีว่าจะช่วยให้คุณพ้นจากชีวิตความธรรมดา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แน่ๆ อย่างแรกก็คือความเงียบ ความเงียบคือแบบฝึกหัดแรก มันจะทำให้เราเข้าถึงความคิดของตัวเองได้ง่ายมากขึ้น สิ่งที่จะช่วยให้เกิดความเงียบก็ได้แก่การนั่งสมาธิ การสวดมนต์ การสูดหายใจเข้าออกลึกๆเป็นต้น การยึดมั่นในเป้าหมายมันเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการเปลี่ยนแปลงตัวตนของเราไปสู่เวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม การยึดมั่นในเป้าหมายจะช่วยให้เราสามารถออกแบบและพัฒนาความคิดที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันไปอีกขั้นหนึ่ง การจินตนาการเป็นแบบฝึกหัดที่ช่วยเรารู้จักสร้างภาพผลลัพธ์ที่ต้องการได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายไหน หรือความปรารถนาใดก็ได้ทั้งนั้น แล้วต่อไปก็ลองนึกถึงคนที่เราอยากจะเป็น และสิ่งที่เราต้องทำ พลังบวกจะช่วยให้เรามีกำลังใจที่ดีขึ้น การออกกำลังกายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แค่เพียงไม่กี่นาทีจากการขยับเขยื้อนร่างกาย ก็ช่วยสร้างความกระปรี้กระเปร่าให้เราได้แล้ว การออกกำลังกายยังช่วยเรามีสุขภาพที่ดี ทำให้เรามั่นใจในตัวเอง ช่วยเราคิดอะไรออกได้ง่ายขึ้น และก็มีสมาธิที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วย การอ่านเป็นอีกวิธีที่ทำให้เราสามารถหาความรู้หาไอเดีย ซึ่งเรื่องพวกนี้มันจะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่คุณมากในวันใดก็วันหนึ่งแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเวลาที่จะอ่านหนังสือคุณก็ลองหา podcast เรื่องดีๆ ความคิดแรกของยามเช้าคือความคิดสุดท้ายของคืนวันก่อนหน้า ข้อต่อมาก็คือเรื่องของการเขียน การการเขียนมันเป็นวิธีการฝึกสุดท้าย เวลาที่เราเขียนความคิดของตัวเองลงไปบนกระดาษ มันจะช่วยบอกบางสิ่งในแง่มุมที่ลึกลงไปมากกว่าที่เราเห็น อาจจะเขียนเป็นไดอารี่เลยก็ยิ่งดี ไดอารี่จะทำให้เรามองอะไรได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จับไอเดียดีๆได้ ทบทวนบางอย่างที่ได้เรียนรู้มาระหว่างวัน และก็ตามติดความก้าวหน้าในชีวิตได้ง่ายขึ้น แบบฝึกหัดเหล่านี้อาจจะดูยากในตอนแรก ถ้าเกิดว่าทำให้เป็นนิสัย มันจะช่วยเปลี่ยนชีวิตของเราจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทันที สรุปคุณจะต้องคิดถึงสิ่งที่จะทำก่อนนอน พรุ่งนี้ตื่นมาก็จะได้ลงมือทำได้เลย เคล็ดไม่ลับที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ นี่คือการที่เราได้ตื่นเช้า ตื่นนอนเร็วขึ้นกว่าปกติอย่างน้อย สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง อย่างมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะทุ่มเทเวลาในการพัฒนาตนเองและเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้ เรารู้ว่าการพัฒนาตนเองเป็นสิ่งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ นำไปสู่ความสุข และการเติมเต็มในชีวิต แต่จะทำยังไงถึงจะมีเวลาเพื่อพัฒนาตนเองได้ท่ามกลางกิจกรรม ตารางเวลาที่มันแน่นในแต่ละวัน คำตอบก็คือการสร้างเวลาขึ้นมาเพื่อใช้พัฒนาตนเอง ช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงแรก หลังการตื่นนอนคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เปรียบเหมือนกับหางเสือของการใช้ชีวิตในวันนั้น หากหลังตื่นนอนเราสามารถใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุด ก็มีแนวโน้มว่าวันนั้นเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิผลทั้งวัน กลยุทธ์ ห้า ขั้นตอน ก็คือการตื่นเช้าโดยไม่งีบหลับ ทำยังไงให้ตัวเองมีแรงกระตุ้นพอที่จะลุกจากที่นอนในตอนเช้าเพื่อทำสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิม ข้อหนึ่ง ตั้งปณิธานก่อนเข้านอน ความคิดแรกของยามเช้าคือความคิดสุดท้ายของคืนวันก่อนหน้า ในตอนกลางคืนเราอาจจะนอนไม่หลับ เพราะตื่นเต้นกับวันสำคัญหรือว่ากิจกรรมที่เราจะได้ทำในวันพรุ่งนี้ เมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเราจะลุกออกจากที่นอนเลยทันที ทั้งที่เมื่อคืนแทบจะไม่ได้นอน เพราะเราตื่นเต้นและก็ตื่นรือร้น สิ่งที่ต้องทำก็คือการกำหนดจิตอย่างมีสติในทุกๆคืน เพื่อสร้างความคาดหวังเชิงบวก และสร้างความตื่นเต้นในชีวิตสำหรับเช้าวันถัดไป ข้อสอง วางนาฬิกาปลุกคนละมุมห้องกับที่นอน ทำให้เราได้เคลื่อนไหวร่างกาย และก็ช่วยเพิ่มระดับแรงกระตุ้นในการตื่นนอนได้ สาม แปรงฟันทันที ข้อสี่ ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ตอนที่เรานอนเนี่ย มันเป็นเวลา หกถึงแปด ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นร่างกายขาดน้ำเราจะต้องดื่มน้ำทันที เพราะเวลานอนเนี่ยเราอาจจะเหนื่อยล้าเนาะต้องเสียน้ำไปกับการนอน ข้อห้า เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหว และให้หัวใจได้สูบฉีด เพื่อให้ร่างกายตื่นตัวอย่างเต็มที่ อาจจะเป็นการยืดตัวขยับตัว ออกกำลังกายเบาๆ ก็ได้ หลังจากทำห้าขั้นตอนที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เราก็ต้องพร้อมแล้วแหละที่จะทำกิจกรรมในยามเช้าได้ เป็นเคล็ดลับ ห้า ข้อที่จะช่วยให้คุณหยุดกดเลื่อนนาฬิกาปลุก ขั้นที่หนึ่งก็คือคุณจะต้องตั้งเป้าหมายก่อนนอน สิ่งที่เราจะต้องคิดในตอนเช้าก็คือสิ่งที่เราคิดก่อนนอน เพราะฉะนั้นจงคิดถึงสิ่งดีๆที่ต้องทำก่อนนอน เพื่อที่เช้าวันถัดไปจะได้ลงมือทำได้เลย ขั้นตอนที่สอง วางนาฬิกาปลุกหรือโทรศัพท์ที่ใช้ปลุกไว้ไกลๆตัว การวางนาฬิกาปลุกหรือโทรศัพท์ที่ใช้ปลุกไว้ให้พ้นมือ จะบังคับให้เราลุกจากที่นอนได้โดยอัตโนมัติ เพื่อที่จะไปปิดมันนั่นเอง แต่อย่ากลับมานอนต่อก็พอ ขั้นตอนที่สามคือการแปรงฟัน ลุกเดินไปที่ห้องน้ำซะ แล้วเราจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา ขั้นตอนที่สี่ ดื่มน้ำเต็มแก้วสักหนึ่งแก้ว หลังจากนอน หกถึงแปด ชั่วโมงติดกัน โดยที่ร่างกายไม่ได้รับน้ำเลยจะทำให้ร่างกายของเรากระหายน้ำมาก ผลที่ตามมาก็คือเราจะรู้สึกอ่อนล้า จงดื่มน้ำเพื่อเติมเต็มความชุ่มชื่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขั้นตอนที่ห้า การอาบน้ำหรือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นกิจกรรมยามเช้าที่ทำได้ง่าย แล้วหลังจากนี้เราก็จะรู้สึกตื่นได้โดยอัตโนมัติ หก แบบฝึกหัดที่ได้รับการการันตีว่าจะช่วยให้คุณพ้นจากชีวิตความธรรมดา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แน่ๆ อย่างแรกก็คือความเงียบ ความเงียบคือแบบฝึกหัดแรก มันจะทำให้เราเข้าถึงความคิดของตัวเองได้ง่ายมากขึ้น สิ่งที่จะช่วยให้เกิดความเงียบก็ได้แก่การนั่งสมาธิ การสวดมนต์ การสูดหายใจเข้าออกลึกๆเป็นต้น การยึดมั่นในเป้าหมายมันเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการเปลี่ยนแปลงตัวตนของเราไปสู่เวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม การยึดมั่นในเป้าหมายจะช่วยให้เราสามารถออกแบบและพัฒนาความคิดที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันไปอีกขั้นหนึ่ง การจินตนาการเป็นแบบฝึกหัดที่ช่วยให้เรารู้จักสร้างภาพผลลัพธ์ที่ต้องการได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายไหน หรือความปรารถนาใดก็ได้ทั้งนั้น แล้วต่อไปก็ลองนึกถึงคนที่เราอยากจะเป็น และสิ่งที่เราต้องทำ พลังบวกจะช่วยให้เรามีกำลังใจที่ดีขึ้น การออกกำลังกายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แค่เพียงไม่กี่นาทีจากการขยับเขยื้อนร่างกาย ก็ช่วยสร้างความกระปรี้กระเปร่าให้เราได้แล้ว การออกกำลังกายยังช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดี ทำให้เรามั่นใจในตัวเอง ช่วยให้เราคิดอะไรออกได้ง่ายขึ้น และก็มีสมาธิที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วย การอ่านเป็นอีกวิธีที่ทำให้เราสามารถหาความรู้หาไอเดีย ซึ่งเรื่องพวกนี้มันจะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่คุณมากในวันใดก็วันหนึ่งแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเวลาที่จะอ่านหนังสือคุณก็ลองหา podcast เรื่องดีๆ ความคิดแรกของยามเช้าคือความคิดสุดท้ายของคืนวันก่อนหน้า ข้อต่อมาก็คือเรื่องของการเขียน การการเขียนมันเป็นวิธีการฝึกสุดท้าย เวลาที่เราเขียนความคิดของตัวเองลงไปบนกระดาษ มันจะช่วยบอกบางสิ่งในแง่มุมที่ลึกลงไปมากกว่าที่เราเห็น อาจจะเขียนเป็นไดอารี่เลยก็ยิ่งดี ไดอารี่จะทำให้เรามองอะไรได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จับไอเดียดีๆได้ ทบทวนบางอย่างที่ได้เรียนรู้มาระหว่างวัน และก็ตามติดความก้าวหน้าในชีวิตได้ง่ายขึ้น แบบฝึกหัดเหล่านี้อาจจะดูยากในตอนแรก ถ้าเกิดว่าทำให้เป็นนิสัย มันจะช่วยเปลี่ยนชีวิตของเราจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทันที สรุปคุณจะต้องคิดถึงสิ่งที่จะทำก่อนนอน พรุ่งนี้ตื่นมาก็จะได้ลงมือทำได้เลย เคล็ดไม่ลับที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ นี่คือการที่เราได้ตื่นเช้า ตื่นนอนเร็วขึ้นกว่าปกติอย่างน้อย สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง อย่างมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะทุ่มเทเวลาในการพัฒนาตนเองและเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้ เรารู้ว่าการพัฒนาตนเองเป็นสิ่งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ นำไปสู่ความสุข และการเติมเต็มในชีวิต แต่จะทำยังไงถึงจะมีเวลาเพื่อพัฒนาตนเองได้ท่ามกลางกิจกรรม ตารางเวลาที่มันแน่นในแต่ละวัน คำตอบก็คือการสร้างเวลาขึ้นมาเพื่อใช้พัฒนาตนเอง ช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงแรก หลังการตื่นนอนคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เปรียบเหมือนกับหางเสือของการใช้ชีวิตในวันนั้น หากหลังตื่นนอนเราสามารถใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุด ก็มีแนวโน้มว่าวันนั้นเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิผลทั้งวัน กลยุทธ์ ห้า ขั้นตอน ก็คือการตื่นเช้าโดยไม่งีบหลับ ทำยังไงให้ตัวเองมีแรงกระตุ้นพอที่จะลุกจากที่นอนในตอนเช้าเพื่อทำสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิม ข้อหนึ่ง ตั้งปณิธานก่อนเข้านอน ความคิดแรกของยามเช้าคือความคิดสุดท้ายของคืนวันก่อนหน้า ในตอนกลางคืนเราอาจจะนอนไม่หลับ เพราะตื่นเต้นกับวันสำคัญหรือว่ากิจกรรมที่เราจะได้ทำในวันพรุ่งนี้ เมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาปลุก เราจะลุกออกจากที่นอนเลยทันที ทั้งที่เมื่อคืนแทบจะไม่ได้นอน เพราะเราตื่นเต้นและก็ตื่นรือร้น สิ่งที่ต้องทำก็คือการกำหนดจิตอย่างมีสติในทุกๆคืน เพื่อสร้างความคาดหวังเชิงบวก และสร้างความตื่นเต้นในชีวิตสำหรับเช้าวันถัดไป ข้อสอง วางนาฬิกาปลุกคนละมุมห้องกับที่นอน ทำให้เราได้เคลื่อนไหวร่างกาย และก็ช่วยเพิ่มระดับแรงกระตุ้นในการตื่นนอนได้ สาม แปรงฟันทันที ข้อสี่ ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ตอนที่เรานอนเนี่ย มันเป็นเวลา หกถึงแปด ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นร่างกายขาดน้ำเราจะต้องดื่มน้ำทันที เพราะเวลานอนเนี่ยเราอาจจะเหนื่อยล้าเนาะต้องเสียน้ำไปกับการนอน ข้อห้า เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหว และให้หัวใจได้สูบฉีด เพื่อให้ร่างกายตื่นตัวอย่างเต็มที่ อาจจะเป็นการยืดตัวขยับตัว ออกกำลังกายเบาๆ ก็ได้ หลังจากทำห้าขั้นตอนที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เราก็ต้องพร้อมแล้วแหละที่จะทำกิจกรรมในยามเช้าได้